คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพื่อนๆวันนี้นะเกลก็มาพร้อมกับเกมสาวถ้ำขย้ำใจนะของค่าย PG วันนี้พกทุนมา 1,000 เดี๋ยวจะมาปั่นเกมสาวถ้ำนะมาดูซิว่าทุนพันวันนี้เราจะรอดหรือเปล่านะมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะเริ่มต้นที่ bet เท่าไหร่ดีเป็น50จะรอดหรือเปล่าวะวัดไปที่ bet 100เลยละกันนะเล่นแบบวัดใจไปเลยแกว่ามีโอกาสในการปั่น10 ครั้งนะทุน 1,000 กับ bet 100เดี๋ยวไปดูซิว่าจะรุ่งหรือจะร่วงจะรอดไม่รอดนะมาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อุ้ย เอ้ย รอดหรือเปล่าวะหูเหลือ300นะโอ้โห270ยังไง170โอ้70 บาทสุดท้าย โอ้โหสงสัยจะ ออกตัวแรงเกินไปนะเพื่อนๆไม่รอดนะ เหลือ20 บาทโอ้โหเป็น12ทีแล้วกัน อาจจะ comeback หรือเปล่า เฮ้ย ยังไงโอ้โหเสียดายแถว2กี้ไม่เป็นเคนะ โอ้จบไม่รอดนะเพื่อนทุนพันกับ bet 100โอ้รอสักครู่เดี๋ยวต้องไปเติมเงินเพิ่มนะเดี๋ยวต้องตามทุนคืนยอมไม่ได้นะกับสาวถ้ำ รอเดี๋ยวเดียวนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมานะ มาเพื่อนๆกลับมาแล้วนะมาพร้อมกับทุนอีก500นะนี่เติมที่2นะ รวมกับรอบแรก 1,000 เป็น 1,500 นะกับสาวถ้ำวันนี้มาเดี๋ยวเริ่มที่เบท50เลยเติมมาอีก500จะรอดหรือเปล่า โอ้โหสาวถ้ำวันนี้ เปิดตัวมาไม่ดีหุ้ยจังหวะนี้มีโอกาสโอ้โหถ้าไม่เข้ารอบนี้นี่ไม่รอดนะเพื่อนๆ scatter อีกหนึ่งตัวโอ้โหไม่มาว่ะ โอ้ยตาย50 บาทสุดท้ายและท้ายสุดโอ้โหหมดอีกนะเพื่อนๆนะ อ่ะเอาอีกรอบเดี๋ยวลองวัดกันอีกสักรอบนะเดี๋ยวขอไปเติมเพิ่มอีกสักรอบนะเพื่อนๆรอเดี๋ยวเดียวจ้า อ่ะเพื่อนๆแกก็กลับมาแล้วนะนี่เติมที่3นะรวมทั้งหมดทุนของเรา 2,000 แล้วนะกับเกมสาวถ้ำนะมาไปกันต่อ ที่ bet 50เลยนะ จะรอดหรือเปล่าทุนวันนี้รวม 2,000 แล้วนะเพื่อนๆเติมไป3รอบนะนี่เติมที่3นะจ๊ะ โอ้โหอย่าบอกนะว่าจะขีดอีกไม่ไหลเลยนะแตกทีเดียวแล้วหยุด เคแถวแรกมา โอ้โห โอ้ไม่รอดอีกนะเพื่อนๆหมดไป3เติมแล้วนะ 2,000 แล้วนะสาวถ้ำวันนี้ ยังไม่เข้า free game เลยโอ้โหอีกสักรอบแล้วกันนะเป็น4นะเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะโอ้โหสาวถ้ำเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะนี่เติมที่4นะเพื่อนๆยังไม่เข้า free game เลยหมดไป 4,000 แล้วนะกับสาวถ้ำวันนี้เติมมาอีก 1,000 นะสุดท้ายแล้วทั้งหมดนี่ไม่เติมอีกแล้วนะมาวัดกันที่ bet 50ไปดูซิว่ามันจะถอนทุนคืนได้หรือเปล่านะสาวถ้ำขยำใจ3วันดี4วันไข้นะผีเข้าผีออกเอาแนวนอนกับมันไม่ได้นะสาวถ้ำ ขอทุนคืนก่อนเลยนะวันนี้ ยังไงสิ โอ้โหมันจะรอดหรือเปล่าวะไม่รอดที่พอจริงๆนะสาวถ้ำนะ ดูดเอาดูดเอาไม่คือเลย free game ก็ไม่เข้าซื้อก็ไม่แตกนะเพื่อนๆนะ ยังไงสิ นะหน้าทองแถวแรกลงหรือเปล่าโอ้โหไม่มาว่ะ วันนี้สาวถ้ำมันแข็งเอาเรื่องนะมันไม่ยอมไก่โอ๊กเลยขอทุนคืนนะ ขอถอนทุนคืน 3,000 กับเกมสาวถ้ำวันนี้จะได้หรือเปล่า เอแถวแรกเอแถวแรก เดี๋ยวแถว2เอแถวแรก เอแถวแรกแจ็คแถว2โอ้โหไม่มา ใกล้หรือยังใกล้จะเข้า free game หรือยังจะปรับ bet เพิ่มนะ ขอ free game เดียวเท่านั้นสาวถ้ำ เคไหมเคไหมโห ไม่เค ไม่เคแปลว่าไม่ตกลงนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกลกันด้วยเด้อใครที่ยังไม่กด Subscribe นะคะก็ฝากกดให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกลโอ๊กลงนะ ไม่น่ารอดนะวันนี้นะสาวทำดูท่าแล้ว วันนี้สาวทำไม่มาไม่เป็นไรนะ บวกเกม Jungle Delight ไปนะเพื่อนๆนะโอ้โหเอาเรื่องเกมกำลังแจกนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไปดูกันได้นะที่ช่องไก่โอ๊กไก่โอ๊กลงไว้แล้วนะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้ออย่าดูเฉยๆเด้อ เฮ้ยเข้า free game อ่ะโอ้โหมัวแต่โม้นะ ไม่ทันได้รู้เลยอ้าวขอทุนคืนสาวถ้ำขอ free game เดียวเท่านั้นนะมาเดี๋ยวไปลุ้นกันจะถอนทุนคืนได้หรือเปล่ากับ free game bet 50ของเราแล้วก็ free game แรกของเรากับเกมสาวถ้ำในวันนี้นะ แต่ก็พอไม่แตกก็พอนะ โอ้โห สภาพอย่างนี้ไม่น่าแตกนะเพื่อนๆนะดูท่าแล้ว น่าจะเกลือ โอ้โห10แถว3ไม่มาวะไม่ถึง อุ้ยออกคิววายคู่มาอย่างนี้ตัวมันแพงไหม อุ้ยไหลเขียวต่อเคแถวแรกไอ้แดงแถว2อุ้ยวายมาช่วยชีวิตว่ะเคแถวแรกมาหรือเปล่าอู้มา หน้าทองแถว3ลงไหมอุ้ยวายมาช่วยชีวิตอีกคิวแถวแรกจังหวะนี้อุ้ยไหลเคต่อยังไงโอ้โหจบ โอ้โห ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะจังหวะนี้ โอ้จบไปเท่าไหร่จ้า โอ้ยเงินรางวัล super mega นะ 9,500 กับอีก25 บาทไหลเดียวเท่านั้นบวกมาเกือบหมื่นนะคืนทุนจ้า โอ้โหคูณ22นะตอนนี้ยังไงสิ ฟรีในฟรีไหมยังไงกดทีเผลอโอ้โหไม่มาอ่ะ2มูลสุดท้าย เอ้ยรอดตายดังควายขวิด โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะได้เงินรางวัลรวมมา 10,700 กับอีก15 บาท พอนะจ๊ะพอไม่ไปต่อแล้วโห คืนทุนบวกกำไรมาอีกนิดหน่อยนะวันนี้กับเกมสาวถ้ำ พอดีกว่าไม่ไปต่อแล้วทุนเติมแรกเรามารวมทั้งหมด 3,000 นะตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 10,900 กับอีก88 บาทพอแล้วเพื่อนๆไม่ไปต่อแล้วนะเหนื่อยใจกับสาวถ้ำนะโอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะปักหมุดไว้ให้แล้วนะกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ